เอาละครับก็สวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักและก็ที่หล่อเท่กันทุกคนกันด้วยนะครับ มา วันนี้ก็ เช่นเคยมาตรฐานที่เป็นไงตอนนี้บอกแล้วว่าผมพักไป 2-3 วันนะไปลงรัดมาไง มันก็ คนพลังแฝงช่วงนี้ผมว่ามันจะระบาดนิดหน่อยวะนี่คนเขาก็ไปฝึกวิชามาไงจะเยอะซะหน่อยครับช่วงนี้ แต่ก็วันนี้ก็ยังไม่รู้ว่าจะเจอหรือเปล่านะต้องมาลองพิสูจน์ดูครับว่า ยังเหลือเปล่านะผู้ใช้วิชาเนี่ยนี่ อันนี้ก็เช่นเคยครับทุกคนเซิร์ฟมาตรฐานนะไปวิ่งหายิงคนทั่วไปครับฟาร์มของนะมา ตอนนี้ก็ จะไปเกาะนะทุกคนจะดูว่าบอสทหารนี่ยังมีเปล่านะจะไปยิงไง เผื่อว่าเราจะได้ปืนดีๆมาใช้นั่นเอง ยังคนก็ไม่ค่อยจะมีไงเข้ามาเมื่อกี้ก็60กว่าคน นี่ไง มาเลยครับเรือ เฮ้ ไม่ต้องไปเกาะแล้ว หน้ากากก็ลืมพามานะ เดี๋ยวรอให้เพื่อนมาครับผมก็ ให้เขาเอามาอยู่นะ นี่ มาแย่งเรือกันครับ อันนี้เพื่อนมันบอกว่าเซิร์ฟนี้คนมีพลังแฝงนี่มันมีอยู่นะ นี่แต่ก็ไม่รู้ว่าพวกมันจะมาเรือเปล่า มา เราก็ได้หน้ากากมาเรียบร้อย ไปขึ้นเรือกันครับ แต่ก็ของก็เติบโตอยู่นะเห็นในบ้านก็มีแบบพวกเซตเหล็กแล้วก็ปืนพวกนี้อยู่ แต่ก็ยังใช้ปืนกลเบานะ เดี๋ยวจะแจกของนั่นเองครับ พวกนี้มันขึ้นไหวจังวะ ยังมีคนอยู่บนเรือครับทุกคน2คนเมื่อกี้เนี่ย แต่ก็เห็นไม่มีของนะ นี่ตัวเปล่านั่นเองมีลูกโม่พวกนี้ ไวกันจริงมันมา มันจะขึ้นเลยว่ะเฮ้ยเนียนอยู่นะมันว่ายมาเนี่ย นี่ โดนไป2นัดมีปืนเปล่า ลูกโม่ แล้วก็ ในน้ำอีก1คน เฮ้เกราะหนังว่ะ คนก็กำลังฟาร์มอยู่นะทุกคนมันก็ เซิร์ฟต้นเกมไงมันก็ฟาร์มเพลินเลยครับเนี่ย เราก็จะมาแย่งของฟาร์มกันครับนี่คนอื่นก็ฟาร์มเกิดยากแน่นอนเดี๋ยวจะไปเก็บบอสเลยก็ไปเก็บห้องการ์ดพวกนี้แหละ มา เกือบไม่ถึง5วิมาดูกันครับว่าจะได้อะไร ปัง เฮ้ยยูซี่ว่ะได้อยู่นะ
Nice.
แล้วก็คูณ4 F ใช้ได้อยู่
Nice.
ดีที่วันแบบจะได้เหล็กไฮแล้วก็ของพวกนี้ไง ยังได้คูณ4ได้ใช้ได้ แต่คนก็ไม่เห็นจะมานะ น่าจะเหลือน้อยแล้วครับคนเนี่ย แล้วก็ไปเฮฟเดินต่อ มีคนสร้างบ้านว่ะนี่ ไม่รู้ว่าสร้างบ้านหรือว่ามันทำอะไรนะ เดี๋ยวไปดูสักกันหน่อย บ้านนี้เลยนะ ทำอะไรของมันวะเนี่ยอัพบ้านเหรอ เห็นมันอัพหรือว่าต่อบ้านอยู่นะ โอ้ โอ้ย เหล็กไฮอย่างเยอะได้ไงวะเนี่ย200 กว่าเลย นี่ยึดมาเลย หรือว่าบ้านมันเลดวะ นี่แหละทุกคน ได้เหล็กไฮมา200เฮ้ย มันเกิดมาแล้วนี่เอาซะหน่อย ไม่ออกมาเลยวะทุกคน ดูดิ นี่ยิงเลยก็อยู่ในบ้านนะ แล้วก็รอมันไปครับเดี๋ยวมันก็ต้องออกมา แล้วก็จะได้ปืนมาเพิ่มนั่นเองครับทุกคน ไปดีกว่าครับไม่ออกมาเลยนะ นี่อยู่แต่ในบ้านเลยตัวนี้ เราก็กลับบ้านดีกว่านะ ได้เหล็กไฮมา200 กว่าเลยเนี่ย เดี๋ยวไปหาเปิดห้องม่วงครับแล้วก็ได้มาเมื่อกี้ไงการ์ดม่วงเนี่ย เพื่อนมันไปเปิดแล้วรอบหนึ่ง นี่ เฮ้ยเอาว่ะ มีคนบวกเลยครับ เป็นพวกบ้านนี้เหรอ เดินมาเมื่อกี้ไม่เห็นออกมาเลยนะ นี่ ร่วงเลยเพื่อนเรา อยู่หน้าบ้านแฮปตัวหนึ่งนะ มัน2ตัวนี่หว่าแล้วก็เพื่อนมันล้มไปตัวหนึ่งครับเนี่ย บ้านมันอยู่ใกล้ๆบ้านเราเลยวะ นี่ แต่ก็ทำไงได้ครับระเบิดเราก็ไม่มีนะ ยิงก็พอแล้วทุกคนเนี่ย ถ้ามีไดซะหน่อยก็เอาได้นะมัน ก็
Wait for me.
แค่นี้เองไง เดี๋ยวเอาของให้เพื่อนก่อนครับเมื่อกี้ผมก็ไปเก็บมานะ
Follow me.
มา ที่เหลือก็ได้มานิดนึงครับเดี๋ยวไปเก็บในบ้านก่อนนะ จะได้ไปไหมเนี่ยเปิดการ์ดเนี่ย นี่จะไปเปิดนี่คนมาบวกเลย แล้วก็ มันอยู่หน้าบ้านไง เดี๋ยวบวกได้สบายเลยครับเนี่ยไม่ไกลนะ มาดูกันครับว่าวันนี้ผมจะตายเปล่านะ เฮ้เจ้าเมืองว่ะ ตอนนี้มันยิงเพื่อนอยู่นะเดี๋ยวจะลองวิ่งไปดูครับ ปั๊บเอ้ยโอ้โหมันชอบผมว่ะขึ้นปั๊บนี่เล็งเลย นี่กล่องม่วง เดี๋ยวไม่ปล่อยระเบิดมานี่ไง เอาเลยครับ ปืนกึ่ง เดี๋ยวนี้คือผมแบบชอบใจไงกับรถถังเนี่ยตายบ่อยซะเหลือเกินแต่ก็ วันนี้รอดตัวไปที มา เกือบตายอยู่นะโดนมันยิงอยู่
Nice.
ท่าเรือมีคนแฮปนี่ตอนนี้ก็ รอคนอยู่บนบ้านนะมีคนมาเราก็ไปแฮปขี้เกียจเดินไปไกลไง แล้วก็มีเสียงอยู่ในท่าเรือแฮปเดี๋ยวลองไปดูนะ เฮ้เพื่อนมันบินไปละ นี่ไปดู มีเสียงยิงไงในท่าเรือเนี่ย โอ้ลูกซอง มันยิงมาแบบนี้เลยครับ นี่ มันบอกว่า ไกลก็ยิงได้ขอยิงไว้ก่อน นี่กลเบาแล้วก็ลูกซองนะ พวกนี้มันมาวิ่งฟาร์มว่ะ โดนตามมาอีกแล้วไอ้พวกนี้ นี่ครับ มันเอาไงออกบ้านมาปั๊บนี่ไล่เลยครับ ผมก็ออกมาคนเดียว นี่มันจะดักตบผมแบบเนียนๆไงแล้วก็เห็นก่อนไง เหลืออีกตัวครับ เฮ้ยมันไม่ใส่เกราะเหรอวะ หรือว่าพวกมันจะจนเลยวะเนี่ย นี่ครับตัวนี้ก็เหมือนนะเหมือนแบบมันใส่แค่ปืนมาเนี่ย นี่ โดนรูดมาบ่อยของน่าจะหมดเลยครับพวกนี้ เดี๋ยวค่อยเล่นกับพวกมันครับแล้วก็ไปหาแก๊งอื่นดีกว่านะนี่มันก็จะย้ายซะก่อน ร่วงไปอีกหนึ่งครับ ตัวนี้ก็ไม่น่าจะมีเกราะ นี่ไงมีแค่ปืนครับ แต่ก็ยังดีที่มันเอาปืนมาให้เรา มีเสียงคนอยู่ในบ้าน นี่ครับ เฮ้ยมีปืน ร่วงไป โอ้โหได้หมวกเหล็กมาครับ กดใส่เลย มารอดักต่อครับนี่ต้องมีรอบที่2แน่นอนครับแบบนี้ มันออกมาแล้วทุกคน มันใช้ปืนกึ่งว่ะ ร่วงไปอีกรอบ เฮ้ยรอบนี้ damage น้อยว่ะ ดูดิ17เองว่ะทุกคน อย่าบอกนะว่า เกราะเหล็กนี่ไง เหล็กจริงด้วย
Follow me.
เดี๋ยวเอาหมวกให้เพื่อนนะผมก็มีหมวกเหล็กอยู่
Nice.
มาเล่นต่อครับนี่ถ้ามันออกมาเราก็จัดได้เรื่อยๆ มาต่อปะเนี่ย เดี๋ยวมาลองรอดูครับทุกคน ไหนที่สุดคนที่เราตามหาก็เจอแล้วครับนี่พวกนี้แหละ มันมีพลังแฝง เดี๋ยวครับยามาก่อน มันยังทะลุได้วะทุกคน เดี๋ยวให้เพื่อนมันรอก่อนนะพวกนี้มันดักข้างนอกไงเพื่อนมันขังตัวเองอยู่ในนั้นน่ะ เฮ้ยดูดิ อันนี้ผมแอบเลยนะ โอ้ นี่ เป็นไงยิงทีละนัดไม่ตายดิ นี่แหละทุกคนมาเล่นแถวบ้านเราวะ แต่ก็ ผมก็ยังไม่ตายครับเดี๋ยวฆ่าตัวตายนะ ขังของไว้นี่แหละทุกคน ไม่รู้ว่ามันจะมาเปล่านะบิวก็ไม่มีเนี่ย มาเดี๋ยวไปดูกันครับว่ายังเหลือเปล่านะของผมเมื่อกี้เนี่ยผมก็ไม่ได้ตั้งบิวไงขังตัวเองแล้ว ตอนนี้มันไปแล้วทุกคนมันไปอยู่แถวท่าเรือนะ นี่สะดวกเลย โอเค นี่ได้คืนมาครับ เราก็ รอดตัวไปอีกที เมื่อกี้มันสองคนเลยครับทุกคนเลยก็ มีพลังทั้งสองคนเลยนะพวกนี้เนี่ย ใช้พลังแฝงซะด้วย ยังทะลุด้วยนะ มีปืนด้วยครับเนี่ยดีที่ยิงนะ แล้วก็เห็นมีคนอยู่บนบ้านด้วยครับ 2-3 คนกระโดดอยู่ เดี๋ยวจะเนียนไป พวกนี้มันรอดักเราแน่นอน นี่ยิงเลยครับ ลงมาแค่ตัวเดียวเองอะ เห็นหลายตัวอยู่นะอยู่บนบ้าน นี่ไง สองคนครับข้างล่าง น่าจะมีคนเบาอยู่นะแต่ก็ น่าจะหลอกใช้ลูกโม่เนี่ยดูดิยิงกันละ ไอตัวนี้มันลูกโม่จริงไม่มีปืนเนี่ย นี่ตัวนี้คนเบาอยู่เอ้ย เอาเลยไงครับสโคปพัง ชิบหาย โอ้โหยิงแบบไม่มีสโคป โอ้ยทำไมเพื่อนมันบู๊อย่างวะ ตายแน่
Follow me.
นี่ไงสายบู๊ บู๊เกินไปจนไม่มีที่จะกั้นเลยเนี่ย ร่วงไปสองครับ โอ้ย ลุกซะด้วย
Nice.
นี่เลือดผมเหลือ100พอดี เดี๋ยวชุบเพื่อนซะก่อนเนี่ยเดี๋ยวพวกมันต้องมาอีกแน่นอนเนี่ยอยู่หน้าบ้านมันไงสโคปก็พังละ เดี๋ยวเก็บของก็ต้องไปเลยทุกคน ไม่อยู่เลยนะ เดี๋ยวดูปืนมันก่อนเนี่ยมีสโคปเปล่า ไม่งั้นเราจะเล่นยากนั่นเอง ไม่มีสโคปอ่ะปืนนี้เนี่ย ไปดีกว่าครับทุกคนปืนมันก็ พวกมันก็ไม่น่าจะมี scope นะ มีแค่ปืนเลยเนี่ย ไปแล้วกลับบ้านได้ปืนมาหลายกระบอกอยู่ นี่ วันนี้บอกแล้วว่าเป้าหมายผมก็คือ จะใช้ชุบนั่นเองครับจะล้มสักรอบหนึ่งนะ ไหนที่สุดครับ
Nice.
airdrop มันก็มาสักทีหนึ่งนะก็ ตกแถวบ้านเราเลยท่าเรือนะ นี่มาดูกันครับว่า วันนี้ผมจะได้ใช้ชุบเปล่านะ คือผมก็ไม่ได้จะอยู่นานในเซิร์ฟนี้เนี่ยก็ถ้ามันเดือดก็อยู่สัก 2-3 วันครับเพราะว่า มาแบบลงเล่นกับพวกน้องเขาไงมาหาของเนี่ยเราก็จะใช้ชุบนั่นเองครับถ้าล้มนะ ไม่ต้องเสียดายครับทุกคน มา เฮ้ มาแล้วครับ เดี๋ยวรอดูแอร์ นี่ไง มาแล้วทุกคนเดี๋ยวเราก็ มันตกปั๊บนี่จะกดทันทีแล้วมันก็จะได้ไวๆไง ไม่รู้ว่าพวกใช้วิชาเมื่อกี้นี่มันจะมาเปล่านะ เราก็ต้องไวนั่นเองครับเดี๋ยวจะตายเอา มัน2ตัวด้วยไงประเด็นครับตัวเดียว ก็สู้ยากอยู่นะถ้ามา2นี่จบเลยครับ ยากเลย เฮ้ ตกแล้วทุกคนเดี๋ยวเราก็ไปกดกันเลย แล้วก็ มาดักในเมืองดูครับว่าจะมีคนมาเปล่านะ เอ๊ะเดี๋ยวไปอยู่บนบ้านนี้เลยครับเนี่ย เงียบสนิทเลยครับทุกคนโอ้ มันจะเหงาเกินเอ้ย เจอคนแล้วพวกนี้มันมาตอนไหนกัน เพื่อนมันไม่เห็นเหรอ2ตัวเลยครับเนี่ย ไปครับ ผมบอกแล้ว2คนในเมือง ไม่รู้ว่าเพื่อนเขาจะอ่านเปล่านะ โอ้โหผมก็อุตส่าห์ดูแบบแถวถนนนะมันน่าอยู่ในเมืองได้ยังไงกัน นี่ เอาว่ะ มันเริ่มเห็นผมแล้ว อีกตัวไปไหนอะ เน่เจ็บไปซะ เรียบร้อยครับ ร่วง2เลย เฮ้ มาจากไหนกันพวกนี้ มาแอร์ก็น่าจะเปิดได้แล้วทุกคน เฮ้ย ฟาร์มาร์ทว่ะ แล้วก็ ยูซี่นั่นเอง นี่ คุ้มเปล่าวะเนี่ย ฟาร์มาร์ท ก็ใช้ได้แหละ ดีกว่าได้พวกอะไรนะ และแล้วเราก็เจอชุดเหล็กนั่นเองครับ นี่ 2 คนนะ ออกจากเมืองตัวหนึ่งครับ นี่ มันดักเราอยู่ไง แต่เพื่อนมันก็ เอาของไปเก็บแล้ว คนเว้ย นี่ ชิบหายเลยไง มาซ้ายขวา เอาตัวนี้ก่อนครับ โอ้ย ตัวนี้ก็ยิงมา ร่วงไปหนึ่งครับ อุ้ย 41 เลยเลือด ร่วงเลย แล้วก็ ร่วงไปสา นี่เลยครับ สิ่ง ที่เรารอ
Want to go scavenging together?
คอย มาทั้งวัน เราก็ได้ใช้ชุบนั่นเองครับ นี่ เฮ้ย เอาว่า นี่ได้ชุดเหล็กมา เราก็ต้องใช้ให้คุ้มนั่นเองครับ ชุบเนี่ย นี่เลยครับ ตอนนี้ก็คนก็น่าจะหมดเลยนะ ยังเหลือ2ตัวไง เพื่อนเขาก็เข้าบ้านก่อน เราก็ได้จัดซะเองเลย ตามนี้แหละวันนี้ก็ ว่าฟาร์มเกิดไวอยู่นะ ก็ได้ของมาเยอะอยู่เนี่ย ได้ทั้งเรือแอร์แล้วก็ไปฟาร์มของทั่วไปนะ ก็ ของก็น่าจะล้นบ้านครับเนี่ย ตอนนี้ มาเก็บของซะก่อน โอเค ก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้ ตอนนี้ก็ แล้วก็พอแค่นี้ก่อนแล้วกันครับ แล้วก็ฟาร์มเกิดว่าอยู่นะ ได้ของมาเยอะอยู่เนี่ย วันนี้เฮ้ถึงจะเจอผู้มีพลังแฝงก็ แต่ก็ไม่ได้เสียอะไรให้มันไปครับเฮ้โอเค ก็เป็นยังไงกันบ้างครับ เดี๋ยววันนี้ผมก็ไปก่อนแล้วกันนะ ยังไงก่อนจากไปก็ฝากกดไลค์ผมด้วยนะครับทุกคน บ๊ายบายครับ ผมไปละ ไว้เจอกันครับ